อันนี้คือหยังครับ
เบิ่งเด้อ เล่นกล สิเล่นให้เบิ่ง
อ๋อ สิเล่นกลก่อนสิเปิดขวด
กิน เวลาเขาไปจีบสาว
โอ้
ดูนะ อันนี้จับ อันนี้ ครับ อันนี้ เอาลงดีๆ ไหม เออ ครับ ปึ๊บ เอาจับเลยเด้อบัดนี้ อันนี้เป่า เป่า
ให้ผมเป่าครับ
ค่ะ
เห็นบ่ มาอยู่นำกันแล้ว ผู้สาวบัดนี้มักได้บัดนี้
แม่
เอาอีกเทียได้บ่ได้ว่า
เทียได้พะนะ
เอาอีกเทีย
เอาเดี๋ยว
วันนี้นี่ซ่วงแล้ว เลยกินเบียร์ไปบ่หันซ่วงแล้ว
บัดนี้เฮาได้ลูบมือเพิ่นเด้ผู้สาว
อ๋อ
เฮาได้ลูบมือผู้สาว บัดนี้เอาไว้สิ ดูเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งมือเด้อบัดนี้
เออ เบิ่งมือเด้อ เออ เบิ่งมือ เอาลง เอาลงนี่นะ เออ เฮาก็แกล้งจับไปสิ เอา จับบ่ทันได้อยู่ เอาไว้ เอาไว้ เออ ปั๊บ เอาสิ แกล้งเอาใส่มือ
เขาสิเริ่มสังเกตแล้ว
เออ เขาสิ
เขาสิเริ่มสังเกตในมือ
เออ บัดนี้
เป่า
อ๋อ เขา
แต่ว่าปุ๊บ มาคือเก่า
อ๋อ
แต่ว่าเวลา
เฮ้ย ไม่ธรรมดา
เอา